You're listening to SATX Channel Podcast.
สวัสดีครับ และนี่คือรายการพอดแคสต์สุขภาพดีชีวิตดีสร้างได้ พื้นที่แบ่งปันความรู้สำหรับคนรักสุขภาพทุกท่าน คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนดื่มกาแฟแล้วรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า แต่บางคนกลับมีอาการใจสั่น เวียนหัว หรือนอนไม่หลับ ถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้น และกำลังเผชิญกับปัญหาสุขภาพบางอย่างที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันเกี่ยวข้องกัน วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ 5 กลุ่มโรคสำคัญ ที่ทางการแพทย์และงานวิจัยยืนยันว่า ควรหลีกเลี่ยงหรือลดการดื่มกาแฟอย่างเด็ดขาดถ้าไม่อยากให้อาการที่เป็นอยู่หนักลงกว่าเดิม เนื้อหาในวันนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัว และมีผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของคุณ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปนะครับ ลองฟังดูว่าคุณเข้าข่ายหนึ่งในกลุ่มโรคนี้หรือไม่ และเรียนรู้ว่าจะดูแลสุขภาพตัวเองได้อย่างไร เพื่อให้คุณสามารถมีชีวิตที่ยืนยาว และแข็งแรงได้อย่างแท้จริงครับ 1. โรคความดันโลหิตสูงที่ควบคุมอาการไม่ได้ เรามาเริ่มต้นกันที่โรคแรกนะครับ นั่นคือโรคความดันโลหิตสูง โดยเฉพาะในกลุ่มที่ยังไม่สามารถควบคุมความดันให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้ แม้จะรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ตาม กาแฟประกอบด้วยสารสำคัญอย่างคาเฟอีน และสารในกลุ่มไดเทอร์พีนส์ซึ่งสารทั้งสองตัวนี้มีผลโดยตรงต่อหลอดเลือดของเรา มันจะทำให้หลอดเลือดหดตัว ส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้นชั่วขณะหลังการดื่ม สำหรับคนปกติที่ดื่มกาแฟเป็นประจำ ร่างกายอาจจะปรับตัวจนไม่มีผลในระยะยาว แต่สำหรับผู้ที่มีปัญหาความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว การดื่มกาแฟจะยิ่งทำให้ความดันพุ่งสูงขึ้นกว่าปกติได้ ซึ่งอาจนำไปสู่อาการใจสั่นและกระสับกระส่ายร่วมด้วย นอกจากนี้การดื่มกาแฟก่อนออกกำลังกายเพื่อหวังผลเรื่องการเผาผลาญไขมัน ก็เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้ เพราะการออกกำลังกายเพียงอย่างเดียวก็ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นอยู่แล้ว การมีคาเฟอีนเข้าไปกระตุ้นซ้ำอีก จะยิ่งทำให้ความดันพุ่งสูงขึ้นจนอาจเป็นอันตรายได้ โดยสรุปแล้ว แม้ว่าในระยะยาว กาแฟอาจไม่ได้ทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงโดยตรง แต่สำหรับผู้ที่คุมความดันไม่ได้ การดื่มกาแฟคือการเพิ่มความเสี่ยงให้โรคกำเริบอย่างเห็นได้ชัด 2. โรคนอนไม่หลับเรื้อรัง โรคถัดมาที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับกาแฟ คือโรคนอนไม่หลับเรื้อรังครับ อาการนอนไม่หลับจะถือว่าเป็นภาวะเรื้อรัง ก็ต่อเมื่อมีอาการติดต่อกันนานเกินกว่า 3 เดือน ซึ่งในกรณีนี้การดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น กาแฟ ชา หรือเครื่องดื่มชูกำลัง อาจทำให้อาการแย่ลงได้ คาเฟอีนเป็นสารที่ทำหน้าที่ขัดขวางการทำงานของสารอะดีโนซีนในสมอง ซึ่งสารอะดีโนซีนนี้มีหน้าที่ทำให้เรารู้สึกง่วง และช่วยให้ระบบประสาทสงบลง ดังนั้นการดื่มกาแฟจึงทำให้สมองถูกกระตุ้น และหลับได้ยากขึ้นอย่างชัดเจน งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่า การดื่มกาแฟภายใน 6 ชั่วโมงก่อนเวลาเข้านอน จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อคุณภาพการนอนทำให้ใช้เวลาในการหลับนานขึ้น และลดระยะเวลาการนอนหลับโดยรวมลง สำหรับผู้ที่มีภาวะนอนไม่หลับอยู่แล้ว การดื่มกาแฟจะยิ่งทำให้อาการรุนแรงขึ้นไปอีก หากคุณรู้สึกว่าจำเป็นต้องดื่มกาแฟจริง ๆ แนะนำให้ดื่มก่อนเที่ยงเท่านั้น เพื่อให้ร่างกายมีเวลาขับคาเฟอีนออกไปก่อนถึงช่วงเวลาพักผ่อนในตอนกลางคืน นอกจากนี้การดื่มเครื่องดื่มที่ไม่มีคาเฟอีน เช่น น้ำสมุนไพร หรือนมอุ่นก่อนนอน ก็จะช่วยให้ระบบประสาทสงบและหลับได้ง่ายขึ้น 3. โรคต้อหิน หลายคนอาจเคยได้ยินความเชื่อที่ว่า การดื่มกาแฟทำให้เป็นโรคต้อหิน ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว กาแฟไม่ได้เป็นสาเหตุโดยตรงของการเกิดโรคต้อหิน แต่สำหรับผู้ที่เป็นโรคนี้อยู่แล้ว คาเฟอีนอาจทำให้อาการแย่ลงได้ครับ โรคต้อหินเกิดจากภาวะความดันในลูกตาสูง ซึ่งอาจนำไปสู่ความเสียหายต่อเส้นประสาทตาได้ในที่สุด เมื่อเราดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเข้าไป มันจะส่งผลให้ความดันในลูกตาสูงขึ้นเล็กน้อย ซึ่งสำหรับคนปกติอาจไม่มีผลกระทบ แต่สำหรับผู้ป่วยโรคต้อหิน การเพิ่มขึ้นของความดันเพียงเล็กน้อย ก็อาจทำให้อาการกำเริบ และทำให้การควบคุมโรคเป็นไปได้ยากขึ้น นอกจากกาแฟแล้ว เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูงอื่น ๆ อย่างเช่น ชา น้ำอัดลม หรือเครื่องดื่มชูกำลัง ก็ควรได้รับการพิจารณาและหลีกเลี่ยงเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคต้อหิน ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ลดการบริโภคเครื่องดื่มเหล่านี้ เพื่อลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต 4. โรคกระดูกพรุนแบบรุนแรง มาถึงโรคที่ 4 ที่หลายคนอาจมองข้ามไป นั่นคือโรคกระดูกพรุน โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีอาการรุนแรงอยู่แล้ว คาเฟอีนมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะ ซึ่งจะส่งผลให้ร่างกายมีการขับแคลเซียมออกไปพร้อมกับปัสสาวะมากขึ้นกว่าปกติ เมื่อแคลเซียมซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญในการสร้างกระดูก ถูกขับออกจากร่างกายมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้มวลกระดูกลดลง และเปราะบางลงได้สำหรับผู้ป่วยโรคกระดูกพรุนอยู่แล้ว นี่คือปัจจัยที่ยิ่งทำให้อาการปวดข้อปวดกระดูกเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม งานวิจัยบางชิ้นชี้ให้เห็นว่า ผลกระทบนี้ค่อนข้างน้อย และสามารถชดเชยได้ด้วยการได้รับแคลเซียมที่เพียงพอในแต่ละวัน เช่น การรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง หรือเสริมด้วยผลิตภัณฑ์แคลเซียมเสริม แต่เพื่อความไม่ประมาทสำหรับผู้ป่วยโรคนี้ การลดการบริโภคเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนยังคงเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าเสมอ 5. โรคแผลในกระเพาะอาหารเรื้อรัง สุดท้ายคือโรคแผลในกระเพาะอาหารเรื้อรัง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโรคที่ควรหลีกเลี่ยงกาแฟอย่างยิ่ง แม้ว่ากาแฟไม่ได้เป็นสาเหตุโดยตรงของการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร ซึ่งโดยหลักแล้วมักเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย H. pylori หรือการใช้ยาแก้ปวดกลุ่ม NSAIDs ในปริมาณที่มากเกินไป แต่กาแฟมีฤทธิ์กระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะอาหาร ซึ่งสำหรับผู้ที่มีแผลเดิมอยู่แล้ว การหลั่งกรดที่เพิ่มขึ้น จะยิ่งทำให้อาการปวดท้อง หรือปวดแสบปวดร้อนแย่ลง และทำให้แผลหายได้ยากขึ้น งานวิจัยบางชิ้นอย่างพบว่าผู้ที่ดื่มกาแฟในปริมาณมากกว่า 2 แก้วต่อวัน มีแนวโน้มที่จะมีระดับกรดในกระเพาะอาหารสูงกว่าคนที่ไม่ดื่มกาแฟ ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดแผลในกระเพาะอาหารใหม่ หรือทำให้แผลเดิมกลับมาเป็นซ้ำได้ ดังนั้น หากคุณเป็นผู้ที่มีภาวะแผลในกระเพาะอาหาร และกำลังอยู่ระหว่างการรักษา การงดกาแฟและเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน จะช่วยให้อาการดีขึ้น และรักษาหายได้เร็วครับ นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์กระตุ้นกรดในกระเพาะอาหารอื่น ๆ เช่น น้ำอัดลม ชาเขียว หรือเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์ เพราะสารเหล่านี้อาจทำให้อาการแย่ลงได้เช่นกัน ลองเปลี่ยนมาดื่มน้ำเปล่า หรือน้ำสมุนไพรที่ไม่กระตุ้นกรดแทน จะช่วยให้ระบบย่อยอาหารของคุณทำงานได้ดีขึ้นในระยะยาวครับ ท่านผู้ฟังครับ กาแฟเป็นเครื่องดื่มที่หลายคนชื่นชอบและขาดไม่ได้ แต่การรับฟังร่างกายตัวเอง และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ เพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาวนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า การลดหรือเลี่ยงการดื่มกาแฟในบางสถานการณ์ ไม่ใช่เรื่องของการตัดขาดความสุข แต่การลงทุนเพื่อดูแลร่างกายของคุณให้แข็งแรง และพร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงในอนาคตครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลในตอนนี้จะเป็นประโยชน์ และทำให้ทุกท่านตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกอาหาร และเครื่องดื่มที่เหมาะสมกับวัย และภาวะสุขภาพของตัวเองนะครับ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ในวันหน้าได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ ก่อนจะปิดรายการในวันนี้ ขอเรียนให้คุณผู้ฟังทราบว่า เนื้อหาในพอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้ทั่วไปเท่านั้น และหากมีข้อสงสัยหรือปัญหาด้านสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ทุกครั้งนะครับ หากคุณชื่นชอบพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวที่คุณรักนะครับ เพราะการแบ่งปันความรู้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ